สวัสดีครับคุณลุงไอทีนะครับวันนี้นะครับมันมาแล้วนะครับ POCO X4 GT นะครับก็รอกันมาสักพักหนึ่งนะครับสักพักใหญ่ๆนะครับก็ มาแล้ววันนี้นะครับตัวที่ได้มานะครับสีอ่านชื่อสีก่อนเดี๋ยวอ่านชื่อสีเขาผิดนะครับสี Black ธรรมดาเลยนะครับนี่ให้ดู POCO X4 GT Black นะครับ RAM 8 ROM 128 GB นะครับตัวนี้ Dimensity 8100 ตัวแรกของ POCO นะครับ ก็ spoil กันไปหลายโพสต์แล้วนะครับเดี๋ยวอันนี้เป็นคลิป เลยแล้วกันนะครับเคสแถมมาเดี๋ยวแกะให้ดูในกล่องนะครับเคสแถมนี่ตัวนี้ใช้ มาสักพักใหญ่ๆนะครับมันจะมี ไอ้แผ่นพลาสติกเนี่ยนะครับก็จะบอกอยู่ว่า ชาร์จเร็วนะครับ67 วัตต์จอ 144 เฮิรตซ์นะครับกล้อง 64 ล้านพิกเซลนะครับเป็น Samsung GW1 นะครับตัวเดียวกับ Redmi Note 8 Realme GT Neo 2 อะไรพวกนั้นนะครับ64 ล้านพิกเซล ที่ชาร์จที่แถมมานะครับเป็นที่ชาร์จแบบขา EU เหมือนเดิมนะครับ67 วัตต์ นะครับสายที่แถมมาก็เป็นสาย A to C เหมือนเดิมนะครับ6 แอมป์ แบบนี้ สีส้มนะครับถ้าใครใช้ POCO X3 GT มาตัวนี้ก็ถ้าบอกว่าเหมือนกันเลยก็จะว่าได้นะครับต่างกันแค่ CPU เองมั้งนะครับจะมีที่ POCO เขาเพิ่มจอสวยกว่าเดิมนะครับจอเทพแล้วกันbest in class ก็ว่าได้นะครับของ IPS นะครับ ก็ จอสวยจริงๆนะครับเดี๋ยวเปิดคลิปให้ดูอะไรแบบนี้ นะครับ ตัว พอร์ตเชื่อมต่อนะครับก็ดูด้านล่างก่อนนะครับซิมใส่ได้2ซิมนะครับ 5G Dual Standby นะครับผมไม่แน่ใจว่ามันใช้ 5G Plus หรือ 5G CA ได้ทั้ง2ซิมหรือเปล่าแต่ว่าซิม1ใช้ได้แน่นอนนะครับผมไปใช้มาแล้วไปลองมาแล้วนะครับใช้ รวมขึ้น 5G ได้นะครับของ AIS นะครับครับลำโพงมี2 unit นะครับด้านบนกับด้านล่างอันนี้1 unit นะครับ รูชาร์จเป็น USB Type C นะไมค์สนทนาอยู่นี่นะครับ ด้านข้างนะครับเป็น ให้ดูชัดๆนะครับ สแกนนิ้วด้านข้างตัวเครื่องนะครับแล้วก็มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงอยู่ด้านนี้นะครับด้านบนมีรูหูฟัง 3.5 ให้ด้วยนะครับมี IR Blaster อยู่ตรงนี้แล้วก็ลำโพงนะครับลำโพงด้านล่างจะดังกว่าด้านบนนะด้านบนมีน้อยกว่านะครับ มีไมค์สนทนาอยู่ตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับลำโพงสนทนาอยู่ตรงนี้แล้วก็กล้องหน้านะครับเดี๋ยวเปิด Hardware Device Info ให้ดูนะครับจะได้ชัดๆนะครับกล้องหลังนะครับเป็น Samsung GW1 นะครับตัวแรกนะครับ OV16 นี่น่าจะเป็นกล้องหน้านะครับ แล้วก็ Macro นะครับ2ล้านพิกเซลแล้วก็ Ultra Wide นะครับ8ล้านพิกเซล GPU เป็น Mali นะครับ G610 MC6 นะครับ อื่นๆ Bluetooth 5.3 นะBluetooth 5.3 ตัวนี้จะมีแค่ Dimensity 9000 กับ 8001 นะครับ ตัวอื่นยังไม่มีนะ แบตเตอรี่นะครับ 5,000 มิลลิแอมนี่ลืมบอกนะครับ ชาร์จเร็ว 67 วัตต์นะครับแสนที่ชาร์จมาให้ในกล่องพูดเหมือนเดิมทุกรอบเลย <laughs> อ๋อไม่ใช่ แบตเตอรี่ไม่ใช่ 5,000 5,080 นะครับ เดี๋ยวเขาว่าเอาหายไป 80 แบตเตอรี่ 5,080 มิลลิแอมนะครับ ก็น้ำหนักก็โอเคไม่หนักไม่เบานะครับ ผมว่ากำลังดีแล้วก็จับถนัดมือมากเลยด้วยนะครับ คือ dimension เครื่องเนี่ยดีมากนะครับ นี่ให้ดูกล้องนะครับ แต่กล้องจะนูนไปนิดนึง แต่ว่าก็ รับได้นะครับ ไปใส่หาเคสใส่สวยๆได้เลยนะ คือแบบผมว่าแบบเคสพี่วัวอะไรเงี้ยแบบเหมือนสมัยมี 11 อะไรเงี้ยนะครับ หาเคสพี่วัวมาใส่สวยเลยนะ มันเหมือนตาเลย Star Refresh Rate นะครับ เรื่องไปสูงอันนี้มัน Adaptive ให้ด้วยนะครับนี่ไม่โฟกัสอีกนะโฟกัสแหละนะครับ ก็ คือ จะให้พูดยังไง การใช้งานทั่วไปมันดีมากเลยครับ ให้ดูแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ผมมีเหลืออยู่ 26% นะครับ เดี๋ยวไปดูแบตเตอรี่กันนะครับ รูปถ่ายกับวิดีโอเดี๋ยวจะให้ดู หลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวไปพูดถึงตรงนั้นให้ฟัง มันก็ไม่ค่อยต่างกับ X3 GT เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า X3 GT ที่จำไม่ผิดก็เป็น GW1 เหมือนกันนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันเก่าแล้วนะเนี่ย 12 ชั่วโมงนะครับ ชาร์จไว้ตั้งแต่ 9 โมงเช้านะครับ แล้วก็ ทำนู่นทำนี่นะครับ ใช้หน้าจอไป 4 ชั่วโมงนะครับ เล่นนิโนคุนินะครับ YouTube Facebook กล้องนะครับ Apex Legends นะครับ YouTube Music นะครับ Line อะไรพวกนี้ นะครับ ประมาณนี้ การใช้งานเรื่องร้อนนะครับ ก็วันนี้ไปถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอมาก็ กลางอากาศเมืองไทยเนาะร้อนๆใส่เคสด้วยนะครับ ไม่มีปัญหา นะครับ ถามว่ามันร้อนไหมก็ถ้าถ่ายคลิปถ่ายอะไรนะครับ แล้วก็หยิบใส่กระเป๋ากางเกงก็จะรู้สึกอุ่นๆนิดนึงนะครับ แต่มันไม่ร้อนเหมือน Snapdragon 8 Gen 1 นะอันนี้พูดกันตรงๆว่ามันก็ยังมีความมันยังมีความร้อนอยู่นะมันไม่ใช่ว่ามันไม่ร้อนเลยนะครับ มันยังใช้ไฟอยู่นะครับ เล่นเกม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 เดี๋ยวเข้า Apex Legends ให้ดูแล้วกันนะครับ นี่นกคนนี้ผมเปิดบอทไว้อยู่นะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับลำโพงด้านล่างมันจะค่อนข้างดังกว่าด้านบนนิดนึง เพราะฉะนั้นเสียงที่เราได้ยินเนี่ยเราจะได้ยินแบบ เสียงจากฝั่งขวาเยอะกว่านะครับ ต้องเล่นให้ดูไหม เมื่อเช้ากดยิงคนนี้ไปหลายชั่วโมงอยู่นะประมาณ2ชั่วโมง <laughs> เอาโหมดไอเดีย โหมด โอ้ยไม่จะเข้าจะอันดับทำไมล่ะนะครับให้ดูจอในจอมันสวยมากเลยมันเป็น IPS ที่แบบโอ้โหมันแจ๋วจังวะ นะครับ แล้วลำโพงก็ดังดังนะครับ แต่ถ้าให้ดีนะครับอยากให้เขาเลือกปรับได้ว่าให้มันดังเท่ากันอ่ะ อันนี้มันแบบด้านล่างมันจะดังกว่าหน่อยหนึ่งนะครับ ติได้แหละนะครับเขาคงไม่ว่าเนาะ นะครับบั๊กที่เจอตอนนี้มีหนึ่งบั๊กหนึ่งบั๊กถ้วนนะครับก็คือเวลาเราฟังเพลงเสร็จนะครับ ฟังเพลงในหูฟัง True Wireless เนี่ยตัวเนี้ย หูฟัง True Wireless นะครับ เก็บหูฟังใส่กระเป๋าเรียบร้อยนะครับเพลงมันมาดังที่ตัวเครื่องแทนไม่รู้ว่ามันถูกอยู่แล้วหรือเปล่าหรือว่ายังไง Wi-Fi ตัวนี้นะครับเป็น Wi-Fi 6 นะครับความแรงสูงสุดอยู่ที่ 1,200 Megabit per sec นะครับตัว Apex Legends นะครับลอง Extreme HD แล้วก็ โอเคความจริงผมควรจะเล่นแค่ HD ป่ะ แล้วก็เลือก Frame Rate เป็น Ultra นะครับแล้วก็แสดง FPS นะ คือถ้าใครซื้อไปเล่นเกมนะครับผมว่า128กิกก็น่าจะพอแล้วนะครับไม่รู้ว่าเกมสมัยนี้มันกินเยอะแยะแค่ไหนนะครับแต่สำหรับผมว่า128กิกก็พอนะครับ ไอ้เรื่องไม่ร้อนนะไม่ร้อนจริงๆแต่ว่าคือ ถ้าเราใช้หนักๆจริงๆยังไงมันก็ร้อนครับ ไม่มี CPU ตัวไหนที่มันไม่ใช้ไฟครับ <laughs> แล้วถ้าเป็นไรเดอร์จะเอาไปกดงานโอเคไหมก็
Time to win and stay alive.
ชิบหายเลือกผิดตัวไม่เป็นไรช่างมันนะครับ ก็คือต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ามันโมไม่ได้นะครับมันเป็น Dimensity เพราะฉะนั้นก็ นิดนึงนะครับมันก็จะ
The fastest route between two points is my deployable zipline.
ไม่ได้นั่นแหละ ประมาณนี้นะครับเล่นเกมลื่นสบายสบาย frame rate เท่าไหร่วะ60นะครับ แบตก็มีอยู่แค่25นะครับ ไม่รู้เล่นเกมหมดเท่าไหร่นะครับ แบตอึดแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วง โอ้ไม่เจอเลย ไปบูเองดีกว่า
I send out my decoy.
โอ้ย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 
Don't shield up. Reloading.
Tango down. Reloading.
ก็มาพูดถึงเรื่องกล้องกันบ้างนะครับ กล้อง ของ POCO X4 GT นะครับ ดี ทุกระยะนะครับ แต่ว่าไม่ถึงกับสุดต้องบอกอย่างนี้ มันดีแต่ว่า มันมีแต่ นะครับ ถ่ายสวย ถ่ายง่าย นะครับ แต่มันก็ไม่ได้สุดอะไรนะครับเนี่ยรูปสวยอยู่ อ้าวขาวไปแล้ว อันนี้ผมเปิดผ่านแลนนะครับ มันจะ ไอ้นี่นิดหนึ่งนี่ ultra wide ก็สวยนะครับ คือ มันดีทุกระยะนะครับ macro ก็ดี macro หา macro ก่อน อันนี้ถ่ายอาหารนะดูอาหารก่อนนะครับ อาหารเนี่ย64 ล้านก็จะเป็นปัญหานิดนึงคือมันถ่ายแล้วมันจะ ระยะมันจะเบลอๆนะครับ เหมือนกับพวก กล้องความละเอียดสูงปกตินะครับ64 ล้านก็คือต้องถอยมานิดนึงนะระยะเนี่ยกำลังดี นะครับ แต่ว่าถ้าซูมไปแบบเมื่อกี้มันจะเริ่มแบบเหมือนไม่ค่อยโฟกัสนะครับ อันนี้คือเป็นเรื่องปกติของเลนส์64 ล้านเลยนะครับ คือถ้าเป็น108ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับ ถ่ายใกล้แล้วแบบอะไรก็ไม่รู้นะครับ macro นี่ตัวนี้เม็ดกาแฟนี่ macro นะครับ2ล้านพิกเซลก็ ต้องใช้แสงเยอะนิดนึงนะครับ อันนี้น่าจะถ่ายตอนเช้าๆเลยนะครับ แสงก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ ultra wide เมื่อกี้เปิดไปแล้วเนาะ ultra wide ultra wide ultra wide อันนี้หรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน นี่ ultra wide แหละนะครับ แบบนี้ ultra wide ก็ดี แต่ว่า มันก็8ล้านพิกเซลอะครับ มันไม่ได้ดีงามอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวผมขอดูรูปที่เป็น ultra wide อีก อันนี้มั้ง พยายามจะถ่าย คือมันดีครับ แต่ว่าแสงมันต้องมี เพราะถ้าดูแบบพวกเนี้ย มันก็จะเบลอๆฮะ มันจะเป็นแบบ เขาเรียกอะไรนะ เป็นดินน้ำมัน นะครับ ก็ มันดีแต่มันต้องมีแสงนะครับสำหรับ ultra wide กล้องหน้า น่าจะดีอยู่นะครับ หลายๆคนน่าจะชอบอันเนี้ย เวลาเปิดเป็น Portrait Mode นะครับ มันจะขอบมันจะเหลื่อมๆนะ ของ vivo ก็เป็นนะครับ กล้องหน้าโอเคครับ ใส่ฟิลเตอร์ได้นี่ฟิลเตอร์ เหมือนกันนะครับ ขอบมันจะเหลื่อมๆนิดนึง อ่ะมาดูวิดีโออันนี้นะครับ สมมุติว่าเราไปแบบนั่งถ่ายวิดีโอในร้านกาแฟอะไรแบบนี้นะครับ ก็ โฟกัสจะเห็นว่าค่อนข้างดีนะครับ แต่มันจะไม่ค่อยมีการสั่น นะครับ ตัวคลิปนี้ เท่าไหร่วะเดี๋ยวดูก่อน 1080p 60 เฟรมนะครับ ดี แล้วก็เสียงนะครับ ได้ 256 กิโลบิตนะครับ ต้องบอกว่า เปลี่ยนมาใช้แบบนี้สักทีนะครับ คือวิดีโอ 96 กิโลบิต per sec คือแบบอะไรก็อะไรครับเนี่ย เสียงแบบห่วยแตกนะครับ วิดีโอเนี่ยถ่ายได้สูงสุดที่ 4K 30 เฟรมนะครับ กันสั่นไม่ทำงาน แล้วก็ถามว่า มันใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้นะครับ แล้วแต่คุณว่าคุณจะเอาไปใช้ยังไงนะครับ อาจจะใส่ไม้ gimbal นะครับ หรือจะ ตั้งไม้เซลฟี่ถือหรือไม่ก็ตั้งไว้เฉยๆนะครับ คือถ้าถือถ่ายมันแบบจะเวียนหัวนิดนึงเพราะกันสั่นมันไม่ทำงานนะครับ แต่ที่สำคัญคือมันถ่ายได้นานเพราะ CPU มันจะจัดการความร้อนค่อนข้างดีนะครับ เนี่ยแหละข้อดีของมัน วิดีโอกล้องหน้า วิดีโอกล้องหน้า
นี่เป็นวิดีโอกล้องหน้าของ POCO
ไม่รู้เสียง
X4 GT นะครับ
เข้าไหม จะเห็นว่า
1080p 60 เฟรม
สีมันจะวูบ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 นิดนึงนะครับ คือเขาวัดแสงตลอดนะครับ
HDR ฟรี เสียงก็จะแหบๆนิดนึงนะครับ เป็นภูมิแพ้นะไม่ได้เป็นโควิด ก็ อันนี้ย้อนแสงแล้วเมื่อกี้ก็จะวูบวาบวูบวาบหน่อยผมพยายามหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ
ก็ที่เป็น safe zone นะครับ ก็กล้องหน้า 1080p 30 เฟรมนะครับ แล้วก็กล้องหลัง เป็น 1080p 60 เฟรมก็ได้ หรือจะ 1080p 30 เฟรมก็ได้นะครับ ข้อดีของมันคือมันถ่ายได้นานกว่าประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องกล้องของ POCO X4 GT นะครับ วันนี้ น่าจะ ครบถ้วนนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาได้ที่นี้ วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ